สวัสดีครับ และนี่คือเกม One Piece Pirate Warrior 4 ในตอนที่ 15 นะครับ ในตอนที่ชื่อว่าช่วยเหลือเอส คำสั่งกัปตันครั้งสุดท้ายของหนวดขาว ในเรื่องย่อนะครับ ลูฟี่ได้รับการสนับสนุนจากโจรสลัดนะครับเป็นจำนวนมาก และช่วยเหลือเอสได้สำเร็จ ลูฟี่และเอสได้ร่วมมือกันทำลายวงล้อมที่แน่นหนา เพื่อหลบหนีออกจากสนามรบ เล่นเอสดีไหมเนี่ย เล่นเอสแล้วกัน
での目的は果たした。
เป้าหมายที่นี่สำเร็จแล้ว พวกเราไม่มีธุระอะไรกับที่นี่แล้ว
もう俺たちはこの今から伝えるの
ที่จะพูดต่อจากนี้ก็คือ
最後の船長命令だ。
คำสั่งของกัปตัน ในวาระสุดท้าย
よく聞け、
ฟังให้ดี
白ひげ海賊団。
กลุ่มโจรสลัดหนวดขาว
最後って
สุดท้ายเนี่ยนะ
ちょっと待てよ親父、
เดี๋ยวก็สิพ่อ
縁起でもねえ。
พูดเป็นลางไม่ดีเลยนะ
一緒に新世界へ帰るんだろう。
จะกลับไปที่โลกใหม่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
親父。
พ่อ
お前らと俺はここでお別れ。
พวกเจ้ากับพ่อจะแยกกันตรงนี้ ทุกคน
全員必ず生きて
มีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ จงกลับไปที่โลกใหม่อย่างปลอดภัย
無事新世界へ帰還しろ。ほら、時代の残党だ。
พ่อเป็นสิ่งที่ตกค้างจากยุคสมัย
新時代に
ไม่มีเรือให้พ่อนั่งไปสู่ยุคสมัยใหม่
俺の乗り込む船はねえ。行け野郎ども。
ไปซะ พวกเจ้าทุกคน
やだ親父。
ไม่นะ
船長命令だ。
คำสั่งกัปตัน
行くんだよ。
ไปกันเถอะ
ずいぶん長く旅をした。
ข้าเดินทางมายาวนานเหลือเกิน
ケリをつけようぜ。
มาตัดสินกันเถอะ กองทัพเรือ
海軍。
親父。
พ่อ
エース、行こう。
เอส
おっさんの覚悟が。
ไปกันเถอะ การเตรียมใจของลุงน่ะ
分かってる。
รู้แล้วนะ
無駄にはしねえ。
ไม่ทำให้สูญเปล่าหรอก
白ひげを討ち取れ。
สังหารหนวดขาวซะ
一つ聞かせろエース。
ขอถามเรื่องหนึ่ง มีฉันเป็นพ่อนะ
俺が
ดีหรือเปล่า
親父でよかったか。
もちろんだ。
มันแน่อยู่แล้ว
ララララララ。
อำลาหนวดขาว เอาไงดีเนี่ย ต้องถอย จงมีชีวิต ขอบัฟหน่อยเถอะ
なんという失態だ。
ผิดพลาดอะไรอย่างนี้นะ
奴らを逃がしてはならんぞ。
อย่าให้พวกเจ้า อย่าให้พวกนั้นหนีไปได้ เอส ลูฟี่ วิ่งไปให้ถึงเรือเลย พวกนายกำลังโดนหมายหัวอยู่นะ หมัดเพลิงเอส
おっと、
โห
簡単には逃がさねえ。
ไม่ปล่อยให้หนีไปง่ายๆหรอก กางเขนเพลิง กระสุนเพลิง1 2 3 4
道を塞いじまうのが早いか。
ปิดทางหนีไว้น่าจะเร็วกว่าแฮะ อาโอคิยิกับแผงน้ำแข็งของแกอีกแล้วสินะ
氷？俺の炎で溶かしてやる。
น้ำแข็งเหรอ เดี๋ยวจะละลายให้ดู ละลาย กางเขนเพลิง
もっと逃がさねえと言ったはずだ。
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ปล่อยให้หนีไปได้เน่ะ ไอ้นะโหมันโหดจังวะ ร่วมมือกับลูฟี่แล้วหนีออกจากมารินฟอร์ด ได้เลย หงล้อเพลิง แล้วก็ หมัดเพลิง ยังไม่หมด เพลิงโลกัน
火が相手じゃ変わらねえな。
กางเขนเพลิง คู่ต่อสู้เป็นไฟงั้นเหรอ
お互い様だろう。
แกก็ไม่ไหม้พอๆกันนั่นแหละ แก้ทางกันแล้วกัน กางเขนเพลิง ผมมันถึกอะ ดูดิ ไม่ไหวหรอก damage ตอนนี้ นานไป ต้องรีบหนีแล้ว ภารกิจไม่ได้ให้สู้ ลูฟี่ โดนอัดยับเลยเนี่ย หมัดเพลิง เอา โอเคเรียบร้อยไป ทางนี้ทางนี้ แล้วเข้าตามมา
やってくれる。
ไม่เลวเลยนี่
助かったと思ったか。ここがお前たちの処刑場だ。
นึกว่ารอดแล้วอย่างนั้นเหรอ ที่นี่คือสถานที่ประหารนะเว้ย เฮ้ยทางตันต้องอ้อม
剣と麦わらを処刑しろ。
ประหารหมัดอัคคีกับหมวกฟางซะ กำลังเสริมปรากฏตัว กองทัพเรือมันตื้อจริงๆเลย หนีเร็วหนีเร็วหนีเร็ว เฮ้ยลูฟี่ มาเฮ้ย จะน้องชายหน้าโง่ บอกให้ตามมาไง ลูฟี่ กระสุนเพลิง ลูฟี่ สายโลเกีย กางเขนเพลิง รัวๆ เอาโอเคตามมันเหรอตามมันเหรอเฮ้ยตามมันเหรอ
おい。
พ่อขอโทษด้วยนะ เอสไปกันเถอะ
あの覚悟を無駄にはできねえ。
ของเราจะปล่อยให้การตายของหนวดขาวสูญเปล่าไม่ได้ ตายแล้วเหรอ
強くなってな、ルフィ。
เก่งขึ้นแล้วนะลูฟี่
いつかエースを超えてみせるさ。
สักวันฉันจะก้าวข้ามนายให้ดู
じゃあまだ今は俺が守ろう。
เฮ้ย
あれだけ暴れたんだ。
อาละวาดขนาดนั้น
もう限界だろう。
คงถึงขีดจำกัดแล้วสินะ
ここで止まるわけにはいかねえんだ。
ฉันจะหยุดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ลูฟี่ หมวกฉันหาย
逃げんなよ。
ตั้งท่าเหมือนแอล หยุดพวกโจรสลัดเร็ว อย่าให้หนีไปได้แม้แต่คนเดียว ถ้าปล่อยเอสได้แล้ว ที่เหลือก็ต้องหยุดกองทัพเรือเท่านั้น ลุยแล้วเนอะ หนวดขาวออกโรงแล้ว เฮ้ยเงาหาย
広場が真っ二つに裂けただと。
ลานกว้างแยกออกเป็นสองซีก
まだこんな
หนวดขาวนี่มีพลังน่าเหลือเชื่อจริงๆ เจ้านั่นมาตั้งใจมาจมมารีฟอร์ดแห่งนี้ ให้หายไปในทะเล พร้อมกับชีวิตของตัวเอง
あらら、これ以上はいけねえか。
อ้าว มากกว่านี้ไม่ได้แฮะ อาโอคิยิตัดสินใจล่าลูฟี่ 1 2 3 4 5บอลเพลิง
エース、あと少しで逃げ切れるぞ。
เอสอีกนิดเดียวนะก็จะหนีพ้นแล้ว
エースを解放して即退散とは、とんだ腰抜けの集まりじゃのう。白ひげ海賊団。船長が船長、それも仕方ねえか。白ひげは所詮、千の時代の敗北者じゃき。
エース。敗北者。取り消せよ、今の言葉。
มึงด่าพ่อกูเหรอฮะ เออ เข้ามาเลยอ้าวผิดคนโทษที มึงด่าพ่อกูเหรอฮะคนเนี้ยถูกคนแน่มาเลย สายโลเกีย
あいつ、親父をバカにしやが
เจ้านั่นบังอาจดูถูกพ่อ ด่าพ่อกู
じまいの永遠の敗北者。
คนที่เป็นราชาไม่ได้และต้องเป็นผู้แพ้ไปตลอดกาลก็คือหนวดขาว
間違いがある。
หนวดขาวมาขี้แพ้ไงหรอ การช่วยให้แม้แต่คนเดียวรอดชีวิตไปได้คือความต้องการสุดท้ายของหนวดขาว สร้างทางหนีให้กับเอฟและน้องชายเขาเร็ว ด่าพ่อกู ค้อนเพลิง จักรพรรดิเพลิง กางเขนเพลิง
何十年もの間
หลายสิบปีที่ผ่านมา
海に君臨するも
ปกครองทะเลก็ไม่ได้ เป็นราชาก็ไม่ได้
王にはなれず、何も得ず、
ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างอ้าว
実に空虚な人生じゃありゃせんか。
เป็นชีวิตที่ว่างเปล่าน่าดูเลยว่างไหมมันหนักหัวมึงเหรอ ฮะ
俺たちに居場所をくれたんだ。お前に親父の偉大さの何が。
พ่อเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับพวกเรา แกจะไปเข้าใจอะไรความยิ่งใหญ่แบบเนี้ย
人間は正しくなけりゃ
ถ้ามนุษย์ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่
生きる価値なし。お前ら海賊に
โจรสลัดอย่างพวกแกน่ะไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่
行き場所はいらん。
มึงด้วยแหละ ได้
覚悟はいいな。了解。これで決める。
กงล้อเพลิง หมัดเพลิงเอสหมัดอัคคี
覚悟はいいな。
白ひげは敗北者として死ぬ。ゴミ山の大将にゃあつらい向きじゃろうが。
白ひげはこの時代を作った大海賊だ。この時代の名が白ひげだ。
ロギアじゃ言うて油断しちょりゃせんか。お前はただの火。わしは火を焼き尽くすマグマじゃ。海賊王ゴールドロジャー、革命家ドラゴン。この二人の息子たちが義兄弟とは恐れ入ったわい。貴様らの血筋はすでに大罪だ。誰を取り逃がそうが、貴様ら兄弟だけは絶対に逃がさん。よう見ちょれ。
おい、待て、ルフィ！
まだ息はありそうじゃのう。次こそお前じゃ、麦わら。
赤犬さん、危ない。
レイゴー。どれ。白ひげ。
ごめんな、ルフィ。
エース、急いで手当て。
ちゃんと助けてもらえなくてよ。すまなかった。
何言ってんだ、バカなこと言うな。誰か手当てしてくれ。エースを助けてくれ。
無駄だ。自分の命の終わりくらいわかる。もう持たねえ。だから、聞けよ、ルフィ。
何言ってんだ。エース、死ぬのか。約束したじゃねえかよ。お前絶対死なねえって言ったじゃねえかよ、エース。
そうだな。サボの剣とお前みてえな世話の焼ける弟がいなきゃ、俺は生きようとも思わなかった。誰もそれを望まねえんだ。仕方ねえ。心残りは一つある。お前の夢の果てを見れねえことだ。だけどお前なら必ずやれる。俺の弟だ。昔誓い合った通り、俺の人生には悔いはない。
嘘だ、嘘つけ。
嘘じゃねえ。俺が本当に欲しかったものは、どうやら名声なんかじゃなかったんだ。俺は生まれてきてもよかったのか。欲しかったのはその答えだった。もう大声も出ねえ。ルフィ、俺がこれから言う言葉を、お前、後からみんなに伝えてくれ。親父、みんな、そしてルフィ。今日までこんなどうしようもねえ俺を、鬼の血を引くこの俺を、愛してくれてありがとう。
あ、あ、あ、ああ。